มาครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนครับ มา
สวยมาก
สวยมาก วันนี้เราจะมากินปลาจุ่มทุกคนอยู่ไอดินกินล่องสวน
เอาต้อง
นี่
สีชมพูนะเจ๊นะ
แล้วแต่เลยครับปื้อบรรยากาศ วันนี้มาวันธรรมดาทุกคน บรรยากาศครับผม สวยไหมพี่โอ
ดีมาก
วิวดีมาก
พี่อ๋อ
สวยมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
มากินไวน์พี่
ไหนดีเอาขึ้นไหนดีคะ
ฮะ นู่นเลยครับ นู่นเลย เอามุมสีชมพู
เอามุมสีชมพู
เพราะว่าจะกินแล้วก็นอนนี่แหละ นี่ วันนี้มันมาธรรมดา วันธรรมดาทุกคน สวยงามมาก สวยไหมพี่โอ
สวย อุ้ยทำไมน้ำเป็นสีฟ้าสวย
ใช่ มาวันธรรมดาครับวันนี้ มาถ่ายรูปเล่นกันครับ มีปลาด้วย นี่คือการมาครั้งที่2ของตูนนะครับเดี๋ยววันนี้ตั้งใจมากินจิ้มจุ่ม ดีเลย ไม่มีคนดีเลยทุกคน เพราะว่าพี่บอกคนเยอะมาก ชอบบรรยากาศอย่างนี้ น้องแพรวไป พายเรือแล้ว ผู้หญิงพายเรือ ไปแล้ว ไปพายเรือแล้วครับ ลูกค้าพี่ก็จะมาเรื่อยๆ มา
นี่มันจะพาหนูเจอมาดูเลย
ไม่จม จมว่าน้ำเท่าจะตุ่ม <laughs> เออ งั้นแหละ
อ๋อเดี๋ยว
ไปทางนู้น เออ ซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่ง <laughs> ไป เอาเลยกลาง อันนี้ครับทุกคน เอามาแพลว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
ที่รักอะทำผิด
ทุกคนแบบ เดี๋ยว
อุ้ยก็จะเป็นไงต่อ
วันนี้เขาจะทำให้ วันนี้เราก็จะพายเรือกลับแล้วด้วยดิ
เรือหารักสักคน
ไม่นะมันแค่นี้แต่ว่าจะเปียกไหม
เปียก ถ้าตกนะเปียก
นี่นะครับ วิวสวยมากครับทุกคน นี่นะฮะ
อุ้ยที่รักเป็นพี่ชายเขา
พายเก่งมากนะครับพายเรือกลับหลังเป็นนะครับ <laughs>
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้ไหม
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
เย้ หาที่ขึ้นแล้วทีนี้เราจะขึ้นแล้วครับ กด
เอาแล้วนี่ขึ้นยังไงพี่ยาจับนะ จับ
เดี๋ยวนี่ไง พี่รักขึ้นไปก่อนเลยไป
มีท่าเรือด้วยนะคะ
นี่ฮะ
ท่าเรือ
นี่อันนี้เรือเข้าเทียบท่าแล้วนะฮะ
เชิญคุณแพรวขึ้นครับ
พี่นาครอพี่มากรอท่าเรือเอาไปด้วยอย่าที่รัก
โอ้โอ้
ตัดเอาเองเด้อ
เราไปถ่ายรูปตรงนู้นกันดีกว่าเรา
โอเค ปิดแล้วนะตัวเนี้ย
ลูกค้าเข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาเรื่อยๆ
เราถ่ายตรงไหนก็ได้เราสวย
<laughs>
มันมาก
มันชอบบรรยากาศเนี่ย ใช่ครับ
เปิดไฟ
เอาไวน์มากินด้วยตั้งแต่เอามาดามมาให้ครั้งนู้นดู เปิดได้ไหมเนาะบัดนี้เนาะ
นี่ไง
มาแล้วครับประจุม จุ่มรวมทุกคน อันนี้มารีแลกกับพี่ยาวครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาไงครับโอ้โห นี่ฮะ หนูก็ถ่ายคลิปมันอยู่เอาไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
อ่ะ
เอาไปวางค่ะ
โอเคครับดูถาดใหญ่มากครับ
อุ้ย เงามากลูก
น้องแพ้วแพ้วแพ้ว
นี่นะ
เอาถือถือถือโอ้ย เอาถือดิถือดิ
ไม่ถึง เงามาก พี่ถ่ายแล้วก็ชนแก้ว
อ่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว
อ่ะถือคนเดียวลูก
เข้มข้นเข้มข้น
แม่ชอบวาซาบิ มาพี่โอ๊ตจัดการเลยพี่โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วไอหิวแล้ว อันนี้พี่ทางร้านเขาแถมไอ้นี่มาให้กินทุกคน กุ้งดองซีอิ๊ว แจกอาวุธครับ ไอ้จิ้มจุ่มแบบจานใหญ่มากเลยคุ้มนะเนี่ย
ใหญ่กว่าหน้าเราสองคนอีก
จิ้มจุ่มทุกคน
อลังการกว่าหน้าเราสองคนอีก
เจนชูชอบความว่าปลาจุ่มมีขิง
เขามีขิงแล้ว
ใช่ ปลาจุ่มมันคู่กับขิงทุกคน
ขอชิมก่อน
ส้มตำแซ่บ อร่อยมากใส่เลยครับ พี่โอจัดเลยพี่ น้องแพรชิมส้มตำดิพี่โอชิมเฮ้ยชอบแบบปลาร้าอย่างเงี้ยแบบอีสานอีสานเลยอ่ะ
ส้มตำตรงไหน
อาชิมพี่โอ
อันนี้อีสานอัปเกรดแล้วนะคะอีสานอินเตอร์ค่ะกินตะเกียบนะคะ มาหนู เอาด้วยกันเหรอคะ เอาด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อ
มาค่ะ
เอาเลยเอาเลย น้องแพรไปไหนกันไปพ้นตีน เนี่ยชอบกินปลาร้าลุงตวงเงี้ย เป็นไงพี่โอ แซ่บเห็นไหมตูนพาพี่โอไปกินในร้านแซ่บไหม
วันนี้จัดแต่ร้านเด็ดๆให้ค่ะต้องขอบคุณนะคะน้องสองคนั
คร บ ไป
ตวง
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวได้ไปอีก ตวงดีอ่ะตวงตวงอ่ะ อ่ะชิมครับ
กินอะไรนะ
ตวงตวง
กินตวง
กินอะไรนะ
ตวงตวงตวง
กินปลาแดก
ไอ
ตวง
อ๋อ
ไอดินกินน้ำใช่ไหม
<laughs> ร่องสวนไอ้ดินกินน้ำไอ้นี่
กินนี่ปะ
ใช่ใช่
กินนี่นะ
มาชิมต่ออ่ะชิมเลยสาวๆว้ามา
อ่ะ คืน
มาชิมเลยครับยำวุ้นเส้นมาน้องแพรวชิม
มา นี่น้องพอแบบ เส้นโบราณค่ะ
บี
ชื่อน้องเพียวอะไรวะ
โบราณ
พี่
PIAPW
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เราจะทำยังไงให้เรากินได้คำใหญ่
ไงพี่
ๆอืม
ต้องพูดถึงเลย
สะใจ
ความกุ้งดองครับอาชิมกุ้งดองกันสาวๆคนละหนึ่งตัวก่อนนะ แล้วเขามีสองลองสาหร่ายอ่ะน้องแพรจัดวาซาบิให้พี่โอ๊ตหน่อยไปทางนู้นเลยค่ะ วาซาบิอ้าวพี่โอ
อะไรค่ะพี่โอ
จัดเลยค่ะ
วาซาบิ
อืม จัดเลยครับ
อะไร นี่ห่อสลัดหนูก็ว่าจะห่อโอ้ยเราโดน มันโดนพัดลม
อันนี้คือเราจะจุ่มใช่ไหม
จุ่ม ต้มลงไปเลยพี่เอาต้มเลยเอาใส่เลย
อุ้ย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 
ใส่แบบนี้เลยนะ
พ่อปลาก่อน ใส่เลยสาวๆกำลังกับการกินนี่อยู่
ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้สาวๆไปเลยกุ้ง
กุ้งอย่าเพิ่งใส่พี่มันจะสุกเกินเพราะจุ่มเอากุ้งอ่ะเอาออกก่อน
จุ่มเลย ขึ้นเลย
เอาขึ้นเลย
สะดุ้ง
ใส่พวกปลาอย่างเดียว
อืม
เป็นไง
ขอที่พูดนะ
ใส่ปลาหมดเลยพี่ปลามันยัง
พอลูก
ใส่เลยเนาะ
จ้ะ เป็นไงคะสาวๆ
อันนี้ผัก ได้
โอ้นี่ออกเลยพี่โอนี่ออก นี่รบกวนพี่โอขิงใส่ให้หน่อยครับขิงแล้วปลาใส่มาหมดเลยทั้งตัวนั่นแหละทั้งตัว
ปลาจะได้สุกเนาะ
ใช่นี่แหละ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
พี่กินขิงกันไหม
ปลาจุ่ม
กินลูก
กินใส่มาเลย
กินได้ไหมกินได้ไหม
ปลาจะสุกช้านิดนึงต้องใส่ปลาไปก่อนทุกคน
ไม่รู้
เป็นน้องแพรเอากินแล้วเหรอยังไม่ถ่ายอยู่
หมดไปละ หมดไปละ
<laughs> โอเคทุกคนอ่ะกินกันไปเรื่อยๆครับ
ให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยเอาผักใส่
นี่ค่ะ
เขาจะผักใส่เหรอ
แล้วผักใส่ที่หลังหนูให้ปลาเริ่มสุกก่อน
มา เราตัวไม่กินวาซาบิ บ๊ายบายเถอะวาซาบิ
บ๊ายบายยังไงเมื่อกี้ยังเอาให้เขาอยู่เลย
ไอ้พี่ กุ้งดอง
อืม
อร่อย
ยัง
ไอที่ยิ้มใส่อาหารนี่คืออะไรคะ ไม่ไหวแล้ว
พี่เขาชนอ่ะอร่อย
นี่ครับ ยำวุ้นเส้นโบราณ ขออนุญาตนะครับ
คนกินก็โบราณนะคะ
เหมือนคนกินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ไม่โบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
อร่อย
หน้าตาเหมือนคนทานเลย
ยำวุ้นเส้นโบราณต้องแบบนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้า
ค่ะ ค่ะ
โบราณค่ะแซ่บ
แล้ว
แซ่บถึงใจมาก
ตวง มาชิม
แซ่บถึงใจมากเส้น
วิกุ้งแบบตัวแบบใหญ่ๆทุกคนเด้อ ดู ชิมมาแล้วกันนะ มา ว้าว
ยังจะดีดใส่ตาเนอะ
ไม่ใช่เดียวกันเลย
ทานด้วยกันค่ะพี่ค่ะ
มาพี่
นี่เจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ใจดีมากเลยค่ะ
ฝนตก
เอ้าฝนตกเหรอคะ
อ๋อคนลงเม็ดบรรยากาศดีแล้ว
เอ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ฝนตกปล่อย
คนลงเม็ด ถ้าเกิดว่าอันนี้ถ้ามันลงแล้ว
ใส่ใบบักผักครับ ใส่เข้าไป ตุนใส่เส้นใส่ซูส
ไม่ดราม่านะคะ
เออไม่ดราม่านะ มาฮะ ใส่ผักเข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
ตุนเป็นคนที่ชอบปลาจุ่มที่กินขิงปลาจุ่มมันคู่กับขิง
มันหอม
เพราะว่าเมื่อก่อนจะทำคลิปปลาจุ่มกินประจำไงชอบกิน
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะฝน
ทำไม
ได้ยินเสียงฝนแล้วค่ะ
เนี่ยฝนตกแล้วนะครับเนี่ยฝนลงไม่ปอแปะปอแปะทุกคน แต่ว่าพี่ก็บอกถ้าเกิดฝนตกหนักก็รูดเนี่ยลงมาเนี่ย
จะบอกว่าน้ำโค้กร้านนี้รสชาติเข้มข้นมากครับ
รูดเนี่ย เหรอครับ <coughs> ได้การเนาะได้การ
น่าจะหมักมาพิเศษนะน้ำโค้กร้าน
โอ้บรรยากาศฝนตก
ใช่
นี้ หมักไม่เหมือนร้านอื่น
ๆพี่ชนแก้วค่ะเชียร์
เชียร์เชียร์สาวๆ
โอ้โหนี่โค้กใช่ไหมสีแบบนี้น้ำโค้กหมัก
โคกหมักอาชนปืบ
โค้กหมักโค้กหมัก
สายเส้นครับเรา
สีสัน
หมูสุกนะสาวๆเอาได้เลยนะเนี่ย ใส่ไปแล้วสุกแล้ว กินได้เลย
ปลาให้หน่อยปลาหน่อยปลาเหลือง
ปลาเอาช้อนตักเอาพ่อ เอา
มันจะนี่ยังไม่สุกดีหรอกพี่เดี๋ยวปลาแล้วสักแป๊บนึง
ใช่ไหม
เหรอ
ปลาสุกช้านิดนึง
โลใช่ไหม
ใช่รอ
ที่หมูมาก่อน
กินหมูไปก่อนนะหมูสุกแล้วน่ะ
เดี๋ยวมันดิบ ปลาทับทิมนะเนี่ย สีส้มปู
นี่ครับแบบนี้เลยครับ
ดีใส่ตาโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวขอน้ำซุปหน่อย ชอบมากน้ำซุปที่มี พวกตะไคร้
สมุนไพร
สมุนไพรมันจะหอมนะครับน้ำซุป
เรื่องร้านอร่อยต้องถามตูน
ว่าอร่อยอยู่แต่ว่าน้ำซุปจืด
ใหญ่มาก
ไม่ทัน
มีเครื่องในใช่ไหม
ปลาช้อนเอา
ขอชิ้นพอดีคำก่อน
ปลาหมึกก็ลวกใส่กระบวยเลยพี่
มาครับนี่
เพราะว่ามันจะหายลงไปในกลีบน้ำถ้าเกิดไม่ใส่กระบวย
น้ำจิ้มเขาให้มา3อย่างน้ำจิ้มแจ่ว
หายลงไปแล้ว ค่ะ
น้ำซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้เนาะ
น้ำ จิ้มดีมาก น้ำซุป
เฮ้ยปลาสุกแล้วพี่ได้เลยจัดเลยปลา ปลาสุกแล้ว
หนูชอบอันนี้นะพี่เห็นได้ไหม
อืม
น้ำจิ้มไอ้นะ
สุกยังทดสอบทดสอบทดสอบ
สุดยังสุดยัง
ทดสอบก่อน
วาซาบิ แล้วหนูเอาจิ้มอะไรจิ้มหมู
สุดแล้วพี่
สุดเนาะ
น้ำจิ้มหมูอะจิ้มหมู วาซาบิมันจะไม่ขึ้นดังเหรอคะหนูชอบอ่ะ
ทำไมเราชอบ
มันซาดิสดี
ออกมาเลยนะอย่าเพิ่งเละนะอย่าเพิ่งแตกออกจากกันนะนี่นะฮะ
ไม่ขึ้นดังอย่าเพิ่งเละ อย่าเขย่าตักได้เลย
ปลาไปชิ้นๆเลย
ป๊าไม่เอาใส่จานล่ะคะเรียกว่า
ชิ้นใหญ่เลยครับ
ป๊าไม่เอา
ปื้อ
นี่นะ
ใส่จานล่ะคะ
จานก็มีนะ
ใส่ถ้วยไปเลยครับ
มันสี เฮีย
อืมอืม
มันสีเฮีย
จะขอ ปลาก่อนกับน้ำจิ้ม
เป็นไง
อ่ะเมื่อกี้เราน้ำจิ้มแจ่วแล้วลองน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยน้ำแข็งละลายเร็วมากเพราะว่า มองไปข้างล่างพัดลม
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เออโดนไฟเหรอโดนพัดลม
เป็นไงพี่ เดี๋ยวต้องขอน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแจ่วเพิ่ม เราใส่แจ่ว ต้องไว้ฝั่งนี้น้ำแข็งละลาย ไปพี่
อืมครับผมอร่อยครับ
เร็วๆเร็วๆนี่นะครับ
ครับผม
เพราะพรุ่งนี้เรา
บรรยากาศ อร่อยครับเรื่อยๆมัน feel แบบ ชิวๆ
คนชอบเที่ยวมาก
มาแล้วครับนี่ฮะ น้ำซั่วเผ็ดน้อย
แกก็จะสอนแต่งหน้าแกก็จะนั่งแต่งของแกไปน่ะพี่ก็เห็นแกเขียนหาก่อน
นี่นะครับบรรยากาศชิวๆของเรา
พี่ก็เลยเขียนหาว่า
ฝนตกทุกคน
จะรอดถึงกรุงเทพไหม
เจ้าของ
ดีนะแม่
จับตก
ร้านครับโอ้บรรยากาศฝนตก
ให้เขากินนะพี่เนาะ
เขาจะไม่ให้
ทุกคน
ถ่ายรูปนะไอ้พวก
อากาศดี
ตำรวจในทะเล
ดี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 อันนี้ก็หมดแล้วครับดู
เพื่อนบอกว่า เอามาให้หน่อยบอกติดคุกจะถึงไหมเนี่ยโดนสแกนที่สนามบินแล้วเนี่ย
อิ่มครับ
ฝนตก
ฝนตกฝนตก
บรรยากาศดีๆชอบแบบนี้
ดีดีเลยแต่อย่าสาดเลยก็พอ โอ้โหให้อาหารปลาฝนตกนะครับ เราเหวี่ยงไปเยอะๆดิคุณแพลวดูดิ โอ้ บรรยากาศดีๆทุกคนนอน
นี่ไงปลาเลยปลาทองเหรอ ปลา
นอนเอาไปทอด
คาร์ฟเหรอพี่คะ
<laughs> เทียบเลยปลา
ปลาทองเหรอ
ทับทิม
อุ้ยเยอะมาก
ฝนตกมาเล่นน้ำฝนกันด้วย
ปลาทอง
ดูทุกคนดู บรรยากาศฝนตกครับ ลูกค้าเข้าแล้วเรื่อยๆร้านพี่เขา โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็หมดแล้วเนาะทุกอย่างทุกคนพี่โอไปแล้วครับนุ่นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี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 ครับ